สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ ช่อพื้นบ้านอีสาน YouTube YouTube ของคนบ้านนอก มื้อนี้นะครับเลิกงานยามมื้อแลงหาโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิงหม่องสิตกปลามื้ออื่น พูนครับอยู่พุ่นครับมื้ออื่นสิเปลี่ยนหมายพุ่นสิไปร่วมกับเพิ่นอยู่พุ่นมื้ออื่น ติดตามเบิ่งนะครับมื้ออื่นครับว่าสิหมานบ่ แต่มื้อนี้สิไปยามเบิ่งหม่องก่อนครับว่าเป็นตะคือบ่ครับ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับ บรรยากาศยามแล้วเอ้ยพุ่น สมปอง สมปองเห็นหยังสมปอง <laughs> สมปองมานี่เดียว นั่น นี่ก็สอง ปลาทู สมปองได้ไปแล้วครับมื้อนี้สามกิโล มัน เพราะว่าตกอยู่ผู้เดียว <laughs> บ่มีคนกวนเข้าหน้าเดียวเลย บรรยากาศยามแลง ปลาเทโพ ปุ่นตัวใหญ่มันอยู่มุมนั่น ปอคุ้มวานเอาอยู่ ตัวใหญ่มันเลย เมื่อนั้นได้สั่งได้เพราะมันสี่กิโลที ตัวเดียว
ว่านั่งคิดอยู่นี่ฟังก็บ่ได้ ก็จิ๋มเอาเงี้ยมึงถึงยังบ่ถือ เรียกที่บ่ถือ เห็นบ่ถือ ว่าเบ็ดมันบ่ตี ว่าเบ็ดมันบ่ตีเบ็ดยังกินปลา แต่ว่าตีให้มันบ่ตี
บ่สามกับสี่ แม่นเนาะ <laughs> นั่นละว่าแต่แต่อันเม็ดโฟมมันแตกออกจากกัน นั่น โอ้โห กว่ากว่าสิคำได้อยู่พูละสามสี่โล อู้ขนาดตีตีขนาดตีจมมันยังกินอยู่เนาะ เกิดตีทุนนี่สิบ่คักปะโทติ นั่นนี่แต่ปลาทูเลย ตกก็บ่ได้ตกไกลเนาะตีไปไกลๆ บิ๊ก บิ๊กวัน กาวาตัวเดียวคุ้มเลยตัวฉัน กินหมดคุ้มเลย <laughs> แต่ก็มองอย่างจังสัน
มันมีหม้อขอน้ำเดีย
เฮ้ เอามาเฮ็ดเอาเองบ่นั่น แต่ก็เฮ็ดเอาเด้อนั่น
ก็มองอันนี้แต่ก็อันนี้มอง
เออ แต่ก็เกาะมอง เออ มันก็แม่นอยู่ <laughs> ว่าแต่ก็มองมันบ่แม่นจังซั่น <laughs> ไปน้ำอันนั้นเบิดเลยบัดนี้ ปองไอ้ปองมืออื่นมึงเอา เอาน้ำโคกขวดละสิบบาทมาตั้งไว้เลย เออ บ่นั่นพูนเด้อน้ำโคกกังเทิง โอ้โห โอ้เสียวเสียวซีเสียวซี นั่นติดแล้วอยู่แล้ว งักงักอยู่ ว่า น่ะเพิ่งจับปองมันยัง จักตัวปอง เอาขึ้นซาโว้ วัน two three
มองตีไปถึงมอง
ตีไกลเลยตีคือตีมันตีจนว่าหมดอันนี้ละว่าดึงขาดไปเลยวันนี้ไหม จนหมดสปูนไหม นะ แต่มันตัวใหญ่มันก็เลยดิน พอเด็งดินในงามอยู่ตัวนั้น วุ้นไปขึ้นอยู่กลางๆพุ่นเนาะ เต็มมาญาอยู่พุ่น มื้อนี้มาเก็บบรรยากาศก่อน มื้ออื่นยังค่อยจะคักกว่านี้ คาดว่ามื้ออื่นน่าสิม่วนสิมันกว่านี้ ภาวนาให้แดดออกโลดยังมื้ออื่น นั่น <laughs> one two three one two three อุ้ยรุ่นนี้จะมันหลายครับตัวป่าน นี่พอกันมืออื่นมืออื่นจังสิม่วน มื้อนี้มา sample เบิ่งซื่อนี่ sample เบิ่งฟังน้ำก่อนเบิ่งทำเล พื้นบ้านอีสาน YouTube